นี่รักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่
ดงใหญ่
ใช่ ตัวมาจากเสิงสางออกมานี่
ครับ นี่ไงศิลาแลง เฮ้ย เอ้ยนี่มัน แท่นบูชา นี่ซากปราสาทเลยอันนี้ชาวบ้านเขาเรียกว่าอะไรครับเรียกที่นี่ว่าอะไรครับ
ไม่รู้
ไม่มีชื่อใช่ไหมครับ
ไม่รู้สิ
เขาแสดงว่ามีคนเคยมาบูชา เฮ้ยนี่มัน ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย เพื่อนนี่มันซากปราสาทเลยนะ อ๋อแต่ก่อนอยู่ในดินแล้วมีคนขุดเนาะนี่เนาะ อันนี้กระเบื้องมุงหลังคา เบื้องมุงหลังคา แล้วก็นี่ไงแท่นบูชา เพื่อนนี้นะแท่นวางรูปเคารพ เฮ้ยมีแต่มดนี่ที่ใส่รูปเคารพ ออกกันมีแต่มด เดี๋ยว การค้นพบใหม่ล่าสุดนะเนี่ย
ตอนนั้นนะตัวนี้หลัก
โอ้ทางนั้นก็มีเดี๋
นี่
ยวเข้าไปอีกรอบ มดแดงเยอะมากนะ เฮ้ย เพื่อนๆ มันคือ ซากปราสาทโบราณ นี่นะ แล้วก็มี บัลลังก์ ขออนุญาตคนโบราณนะครับ นี่ไง ที่ใส่รูปเคารพ เฮ้ยบัลลังก์ก็ยังอยู่ นี่หินบดยานะ หินบดยาก็ยังอยู่ เป็นแนวเลยเนาะ ไม่เห็นหลักนะครับ ไปครับ
จะมีหลักอยู่นะ
นี่นะเป็นแนวศิลาแลงรอบไปนะ เห็นลูกรัง เฮ้ย สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย ไอ้นี่อ๋อนี่ของใหม่เอิงอ่าง หลักไม่เห็นนะครับ เพื่อนๆค้นพบใหม่นะ นี่นะเป็นแนวฐานอาคารเลยนะ แต่อยู่ในดินนะ รอบไปนะ นี่ อันนี้ก็ชิ้นส่วนของนี่ไง บัลลังก์ แสดงว่ามีบัลลังก์หลายบัลลังก์ครับไม่ใช่มีแค่นี้หรอก อาจจะเป็นหมู่ปราสาท เจอไหมครับหลัก เฮ้ยมีแต่หนามเนี่ย เฮ้ย ครับ อยู่ตรงไหนครับ รอบๆเป็นทุ่งนานะ เห็นไหมที่แต่อาคาร อ๋อแท่นวางรูปเคารพใช่ไหมแท่นบัลลังก์ แล้วแสดงว่าพระเคยมาแล้วใช่ไหมผมเห็นมีจีวรพระอยู่ครับ
ผมก็มาเรื่อย
เพราะพระจะรู้ที่ลึกลับเนาะ เฮ้ยมันสุดยอดเลยนะตรงนี้น่ะ อันนี้คือหินแรกนะที่อยู่ฐาน อาคารนี่ถูกเอามาขึ้นมาแล้วแสดงว่า เคยมี อะไรบางอยู่ข้างบนนี้อีกเนี่ยกลุ่มหินใต้อาคาร โอ้โห ทำไมไม่มีใครพูดถึงตรงนี้เนาะ
ข้างในนี้ครับ
เพราะอะไรครับไม่มีคนรู้นี่
ก็ไม่มีใครมาค่อยสนใจหรอก
เดี๋ยว เพื่อนๆอันนี้นะ ฐานของปราสาทนะมาเจออยู่ในป่ากลางทุ่งนาเนี่ยเป็นโคก แต่ว่าเป็นศิลาแลงทั้งหมดเลยนะเนี่ยพวกเนี้ย แล้วนี่คือหินฤกษ์นะที่อยู่ใต้ฐานอาคารนะครับซึ่งมีลักษณะกลม แต่ผมดูแล้วน่าจะ ไม่ใช่หินภูเขาไฟทั้งหมดซะทีเดียวนะอาจจะมาจากภูเขาแถวนี้แหละนี่ แบบนี้นะ มันจะไม่เหมือนหินภูเขาไฟนะครับคล้ายๆแต่ไม่ใช่ ให้ดินมันเข้าไปให้ทรายเข้าไปนะเวลาวางฐานนะ แล้วก็ศิลาแลงนี้จะไม่มีรูนะครับไม่มีรูที่เจาะเพื่อ ยกขึ้นที่สูงนะไม่มีนะแต่จะเป็นแบบ น่าจะเป็นอาคารที่ไม่สูงนะครับคือวางแล้วก็มีอาจจะเป็นอาคารไม้น่ะเป็นวัดโบราณตรงนี้น่ะ เพราะว่าไม่มีการ ซ้อนชั้นขึ้นไปนะแล้วก็ผมยังไม่เจออิฐ พี่มีอิฐได้ไหมมีซากอิฐได้ไหม
ผมก็ไม่ค่อยเลยสังเกตนะครับแค่ตรงนี้แค่อย่างนี้แหละครับ แต่มันจะลึกกว่านี้แล้วเพราะว่าผมร้อยไปมันมาดู
ใช่มีแต่หิน แบบนี้หินแบบนี้ อ๋อมันใส่เพื่อยันในนี้ด้วย ใช่แล้ว มีการยันหินนะ ระหว่าง ก้อนศิลาแลงนะครับไม่ได้มีความหมายแค่เป็น ฐานรากอย่างเดียวนะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู นี่นะหินที่เป็นแบบนี้นะ ไม่ได้หมายความว่าจะอยู่แต่ใต้ฐานอย่างเดียวนะครับเนี่ยมีการ เทิร์นเห็นไหม คนโบราณก็เทิร์นไว้เนี่ย ระหว่างก้อนศิลาแลงก้อนนี้กับก้อนนี้ ตรงนี้ก็มีเนี่ยเป็นระยะเลยเอาออกไม่ได้นะคือเป็นความตั้งใจของคนโบราณนะนี่ แบบนี้
โอ้ยพื้นล่างนะ
เนี่ยทางนี้ก็มีนะศิลาแลงแต่มันจะซ้อนชั้นกันออกมา ก็ยังไม่เจอรูนะ ส่วนรูปเคารพข้างบนนั้นที่เป็นอึ่งอ่างไม่ใช่นะมันของใหม่ พระน่าจะเอามาแล้ว โอ้โห แล้วใครมาเจอที่นี่คนแรกครับ
โอ้เจ้าของนะ
เป็นที่เป็นพี่ชายเลยใช่ไหมครับ เขาเจอได้ยังไงครับคือขุดเจอโดยบังเอิญนะครับ
บังเอิญเลยครับที่ว่าม้า ไหลท่านน้าท่านอะไร
ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่นะ เห็นว่าจะมีการใส่หิน ตลอดเลยครับเทียนหนุนนะเนี่ยนะนี่ของโบราณนะนี่ผมมาหยิบ ของเขาโดยไม่ได้รับอนุญาตนะ ตลอดนี้เลยนะ ขุดลึกลงมาประมาณ1 เมตรนะครับ ประมาณนะ แต่จริงๆอาจจะไม่20ก็ได้ อันนั้นบัลลังก์นะแค่บัลลังก์โบราณนะ ผมคิดว่าน่าจะมี3บัลลังก์นะครับ หรือมากกว่านะ อ๋อมีคนมาเอาไปด้วยเหรอครับ ใช่แล้วต้องมีคนมาเอาไปด้วยแหละเพราะว่าเนี่ย ไอชิ้นเนี้ยมันเป็นของอีกบัลลังก์หนึ่งนะ อันนี้ก็เป็นอีกบัลลังก์หนึ่งเป็นหินทราย แต่อันนี้น่ะหินทรายคนละเนื้อเลยเห็นไหม เพื่อนๆ มีพระพุทธรูป หินบดยา แล้วก็มี แท่นวางโยนีนี่ไง อีกแท่นหนึ่ง นี่ โอ้โห เพื่อนเฮ้ยมันเจอได้ไงไม่รู้เนี่ย อันนี้ยังกับทางขึ้นด้านหลังวัดอะเนี่ย ตรงนี้นะ โอ้ แปลกประหลาดมากเลยนะเนี่ย แล้วมีหน่วยงานราชการอะไรมาดูบ้างยังครับ ไม่มีใครสนใจหรอกเนาะ อันนี้นะคือ แท่นวางของบูชานะที่จะมีแผ่นโยนีวางข้างบนอีกทีนะเนี่ย ร่องวางของบูชาก็ยังอยู่ใหญ่มากแล้วก็ ร่องอันนี้นะผมคาดว่าน่าจะเป็นรูปเคารพนะอาจจะไม่ใช่ศิวลึงนะไม่ใช่นะ เพราะว่าถ้าศิวลึงมัน ไม่สอบเข้าอย่างนี้หรืออาจจะเป็นศิวลึงก็ได้นะถ้าผมคาดผิดนะ โอ้หนักมากเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> มันไม่ใช่ของง่ายๆนะเนี่ย <laughs> มันไม่ใช่ของง่ายๆนะ แต่ศิลาแลงแต่ละก้อนนะมันคือมามากดูสิ แบบนี้ ใช่แล้วแหละต้องมีอย่างน้อย3ฐานแหละอาจจะเป็นตรีมูรตินะศาสนาพราหมณ์ฮินดูแน่นอน เดี๋ยว วันนี้ เฮ้ย วันนี้น่าจะพอแต่เพียงเท่านี้เลย <laughs> วันนี้ เอานั่งนี่ละ ทุ่มเท วันนี้น่าจะพอแต่เพียงเท่านี้แหละ ขอบคุณมากที่รับชมนะแหล่งโบราณสถานซึ่งไม่คาดคิดนะซึ่งพี่ชื่ออะไรครับ พี่เต๋าใช่ไหม พี่เต๋านะครับเจอโดยบังเอิญนะครับระหว่างทาง ซึ่งผมจะมาตามหาปราสาทหนองน้ำขุ่นนะแต่ไม่ได้เข้าไปดูขอจบลงแต่เพียงเท่านี้แหละสวัสดีครับ ไปไม่รบกวนพี่แล้ว